ชาวเน็ตแหยงหลังซูมแหวนที่นิ้วแอปทักษออนกับทีมพิธาข้างเดียวกันเป็นกระแสที่หลายคนจับตามองกับกระแสคู่จิน้นสำหรับแอปทักษออนและทีมพิธาที่ต่างพาลูกสาวน้องปีใหม่และน้องที่พิมไปดูคอนเสิร์ตในวันเดียวกันและมีโมเมนต,ต์ได้ถ่ายรูปร่วมกันจนคนอดเชียร์ไม่ได้ และชาวเนต็ตก็ยังจับตาไม่เลิกหลังสาวแอปได้ออกมาโพสต์รูปชุดวันที่ใส่ไปดูคอนเสิร์ตและมีคนตาดีจะเอเข้ากับแหวนที่นิ้วนาง,างข้างขวาของสาวแอปและภาพของทีมใ,ในการถแถลงข่าวทำ MOU 8พักแฟนคลับบางคนถึงกับเข้าไปเม้นในไอจแอปทักะออนว่าใส่แว่นนิ้วนางมือขวาเหมือนคุณพิธาตอนถแถลงโม ตอนนี้เลยค่ะปกติคุณพิธาไม่เห็นเคยใส่แหวนงานนี้เล่นเอาชาวเน็ตและแฟนคลับคอมเมนต์จีนกันสน,นั่น